สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะวันนี้มาค่ำหน่อยครับผมวันนี้กินข้าวเมนู
สวัสดีค่ะ ตำแตง
ตำแตงกับไก่ย่างห้าดาว
แมน
โอ้แซ่บๆเลยครับเมนูเนี่ยเนาะ นานๆได้กินเนาะ ไก่ย่างห้าดาวเป็นตัวเลยครับผมวันนี้ โอ้ตำแตงน่ากินมาก แล้วก็ไก่เป็นตัวเลย กินคือสร้างคือเสือเลยเนาะ ครับลงเลย กินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขกับแม่เพวาเนาะ
มีขนมจีน
วันนี้ฝนตกเนาะเหมือนจะ เป็นไข้เป็นหวัดเลยแม่เพวานะครับผม
เสียงแตกสาว
เสียงเสียงแตกเสียงแหบเลย
<laughs>
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกยังไงก็ดูแลสุขภาพเนาะ อืม
มันก็จะได้หรือเปล่า
อืม อืม อืม
อืม
กินกับ ไก่ย่างห้าดาวกินกับตำแตงกับ
อืม
ส้มตำก็อร่อย
ขนมจีน
อืม อืมไม่ต้อง อืม มาครับผม ใครที่เพิ่งเลิกงานเนาะ มาเมื่อมาค่ำก็มากินข้าวด้วยกัน อืมอ่ะ
เป็นยังไง
จัดพี่น้อง
อืม
ครับ
สวง
ห้องกันก็ ก็มัวมัวป่ะ
ยายหมัว
ไม่มัว อืมสุดยอดเลย
ตรงแบบ
ครับ
โอ้โห
อืม
พี่น้อง ไก่ย่าง
กินฮอดลูกสาว
เล็กหน่อยมากปะ
อืมให้ลูกสาวกินด้วย เขาชอบ น้ำจิ้มอร่อย อืม อืม อืม
มื้อนี้กินค่ำแน่นะ
อืม
กินดึก
กินดึกครับ อาจารย์สุขเพิ่งเลิกงาน สองทุ่มเนาะ พอดีทำโอที มีงานเร่งด่วน ยังไงก็ ฝากรับชม เป็นกำลังใจให้อาจารย์สุขกับแม่เพวาด้วยเนาะ ช่องน้อยๆของเรา อืมสุดยอด ช่องน้อยๆของเราเพื่อจะได้ไปต่อ
ค่อยๆไป
อ่ะ
ค่อยๆกระดึบ
อืม แซ่บ เมนูวันนี้สุดยอด แซ่บสุด ชอบมากเลย
นานๆกิน ได้กินโดนเลยเนาะ
โดนมากนานมาก อืม อืม สุดยอดแล้วครับผม ขอหนังขอหนัง
หนังมันอร่อย
หนังมันแซ่บ อืม สุดยอดเลย แซ่บหลายหน่อย น้ำจิ้ม อืม อืม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ